แบบว่าฝันว่าเมื่อคืนน่ะมีลูกชื่อว่าบรีส
บีส
เออพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีส
อะไรจะพูดว่าอะไร
ไม่มันมีมันมีแบบมันเห็นมีคนคนหนึ่งชื่อบิ๊กอะในเฟซอะเขาโพสต์บอกว่าเขาฝันว่าเขาอะได้ลูกชื่อว่าบรีส
บิ๊กไหน
เอ้าพี่ไม่ได้ว่าบิ๊กแต่มันมีมันแบบคิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดแบบพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีสแม่แม่ต้องชื่ออะไรแม่ต้องชื่ออะไร
แล้วแม่แม่ชื่ออะไร
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่กำลังมาแรงเอามากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับคู่เพื่อนซีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบอสบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมฝันว่าได้ลูกคนที่สามชื่อบรีสนะคะมียายแก่ๆเนี่ยอุ้มเอามาให้กำลังจะอุ้มสะดุ้งตื่นซะก่อนโดยงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่ามีเธออยากให้มีลูกเนี่ยคือความสุขของเธอฝันดีนะเนี่ยรอผูกแขนแต่งงานนะคะบางก็บอกค่ะว่ารีบๆมีเลยค่ะ เอฟ ซี ทางหน้าจอเนี่ยพร้อมเลี้ยงแล้วก็ support น้องบีเสมอค่ะจะได้โชคลาภก้อนโตถ้าเด็กจะมาจริงขอสองคนค่ะเป็นแฝดชายหญิงเด้อจ้าบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าเตรียมรับขวัญหลานจ้ะครอบครัวตัวบอบิ๊กเบสบริดสมหวังที่เถิดการตลาดคือที่สุดแล้วบอสบิ๊กนะคะบางก็บอกว่าเบยบีบีบีพุ่นแหนดอม สาม บี ว้าวว้าวว้าวคล้องจองเลยจ้าพ่อชื่อบิ๊กแม่ชื่อเบสลูกต้องชื่อบลีสนะคะบางก็บอกนะคะว่าขอให้ฝันแม่นนะลูกและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลังจากที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะงานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นฟินกันอีกแล้วค่ะเมื่อทางด้านของดีเจมะตูมค่ะคุณผู้ชมได้มีการไปถามสาวเบสรักวนีคำสิงห์นะคะหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้โพสต์ค่ะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันว่ามีลูกชื่อว่าบรีสนั่นเองค่ะโดยงานนี้นะคะทางด้านของดีเจมะตูมเองคุณผู้ชมก็ได้ถามว่าพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีสแม่เนี่ยต้องชื่ออะไรในมุมของเบสเบสคิดว่าแม่เนี่ยต้องชื่ออะไรนะคะซึ่งงานนี้คุณผู้ชมค่ะก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วนะคะบางก็บอกว่าแม่เนี่ยชื่อเบสไงพี่มะตูมเต้าเบสเขินนะนั่นนะคะบางก็บอกเขาว่าน้องเขินฝันที่เป็นจริงนะคะฝันดีครับลูกบอสเนี่ยจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่โอ้โหคุณผู้ชมทางด้านของบอสบิ๊กนะคะฝันดีขนาดนี้เนี่ยทางด้านของ เอฟ ซี แฟนคลับก็อยากให้ฝันนี้เป็นจริงกันละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างสาวเบสรักวนีคำสิงห์จะตอบว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
แบบว่าฝันว่าเมื่อคืนน่ะมีลูกชื่อว่าบรีส
บีส
เออพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีส
อะไรจะพูดว่าอะไร
ไม่มันมีมันมีแบบมันเห็นมีคนคนหนึ่งชื่อบิ๊กอะในเฟซอะเขาโพสต์บอกว่าเขาฝันว่าเขาอะได้ลูกชื่อว่าบรีส
บิ๊กไหน
เอ้าพี่ไม่ได้ว่าบิ๊กเลยแต่มันมีมันแบบคิดว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดแบบพ่อชื่อบิ๊กลูกชื่อบรีสแม่แม่ต้องชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรในมุมของเบสเบสคิดว่าแม่คุณชื่ออะไร
แล้วแม่แม่ชื่ออะไร บูธ
ไม่แม่คุณชื่อตูมค่ะ